หน่วยที่ แปด การบังคับใช้กฎหมาย การบังคับใช้กฎหมาย กฎหมายมีผลบังคับทั่วไปเมื่อประกาศในหนังสือราชกิจจานุเบกษา ประกาศใช้แล้วก็จะใช้ได้ตลอดไป จะสิ้นผลบังคับเมื่อถูกแก้ไขเปลี่ยนแปลงหรือยกเลิก การบังคับใช้กฎหมายมีความหมายสองประการคือ การบังคับใช้กฎหมายในทางทฤษฎีและการบังคับใช้กฎหมายในทางปฏิบัติ การบังคับใช้กฎหมายในทางทฤษฎี ใช้ประโยชน์ในการยกร่างกฎหมายต้องพิจารณาสามประการได้แก่ การบังคับใช้กฎหมายในส่วนที่เกี่ยวกับบุคคล เวลา และสถานที่ การใช้บังคับกฎหมายในส่วนที่เกี่ยวกับบุคคล กฎหมายของรัฐมีผลใช้บังคับแก่บุคคลดังนี้ บุคคลที่บุคคลทุกคนที่อยู่ในราชอาณาจักรไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นคนไทยหรือคนต่างด้าว พลเมืองที่มีสัญชาติของรัฐที่อยู่นอกดินแดน คนต่างด้าวที่อยู่นอกดินแดน ถ้ากระทำถ้าการกระทำของบุคคลเหล่านั้นกระทบต่อความมั่นคงของรัฐ ข้อยกเว้นกฎหมายจะไม่ใช้บังคับกับบุคคลมีอยู่สามประการได้แก่ข้อยกเว้นตามกฎหมายไทย ข้อยกเว้นตามรัฐธรรมนูญ และข้อยกเว้นตามกฎหมายระหว่างประเทศแผนกคดีเมือง ข้อยกเว้นตามกฎหมายไทย กฎหมายไทยไม่ใช้บังคับกับบุคคลดังต่อไปนี้ หนึ่ง บุคคลในคณะผู้แทนทางการทูตหรือผู้แทนทางกงสุลและบริวาร สอง ผู้แทนของประเทศสมาชิกและพนักงานขององค์การสหประชาชาติและทบวงการชำนาญพิเศษและบริวาร สาม บุคคลซึ่งปฏิบัติหน้าที่หรือภารกิจตามความตกลงที่รัฐบาลไทยทำไว้กับรัฐบาลต่างประเทศหรือองค์การระหว่างประเทศ สี่ บุคคลซึ่งปฏิบัติหน้าที่หรือภารกิจเพื่อประโยชน์ในทางการศึกษา วัฒนธรรมศิลปะการกีฬาหรือกิจการอื่น ห้า บุคคลซึ่งคณะรัฐมนตรีอนุญาตให้เข้ามาปฏิบัติหน้าที่หรือภารกิจอย่างหนึ่งอย่างใดโดยจะกำหนดเงื่อนไขไว้ด้วยหรือไม่ก็ได้ หก กองทัพต่างประเทศที่เข้ามายึดครองราชอาณาจักร ข้อยกเว้นตามรัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญมีบทบัญญัติมิให้ใช้บังคับกับพระมหากษัตริย์และสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภาดังนี้ มาตรา หก บัญญัติว่าองค์พระมหากษัตริย์ทรงดำรงอยู่ในฐานะอันเป็นที่เคารพสักการะ ผู้ใดจะละเมิดมิได้ ผู้ใดจะกล่าวหาหรือฟ้องร้องพระมหากษัตริย์ในทางใดๆมิได้ อันหมายความว่าพระมหากษัตริย์ทรงอยู่เหนือกฎหมายแต่อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภาจะได้รับ ความคุ้มครองเอกสิทธิ์ในการประชุมและการไม่ถูกจับกุมคุมขังดังนี้ เอกสิทธิ์ในการประชุม ในที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรที่ประชุมวุฒิสภาหรือที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภา สมาชิกผู้ใดจะกล่าวถ้อยคำในทางใดทางแถลงข้อเท็จจริง แสดงความคิดเห็นหรือออกเสียงลงคะแนนย่อมเป็นเอกสิทธิ์โดยเด็ดขาด ผู้ใดจะนำไปเป็นเหตุฟ้องร้องว่ากล่าวสมาชิกผู้นั้นในทางใดๆมิได้ ยกเว้นในการประชุมที่มีการถ่ายทอดทางวิทยุกระจายเสียงหรือวิทยุโทรทัศน์หรือทางอื่นใด นอกหรือนอกบริเวณรัฐสภาและการกล่าวถ้อยคำนั้นมีลักษณะเป็นความผิดทางอาญาหรือละเมิดสิทธิในทางแพ่งต่อบุคคลอื่นซึ่งมิใช่รัฐมนตรีหรือสมาชิกแห่งสภานั้น เอกสิทธิ์ในการไม่ถูกจับกุมคุมขัง ในระหว่างสมัยประชุมห้ามมิให้จับกุมคุมขังหรือหมายเรียกตัวสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสมาชิกวุฒิสภาไปทำการสอบสวนในฐานะที่สมาชิกผู้นั้นเป็นผู้ต้องหาในคดีอาญา เว้นแต่จะได้รับอนุญาตจากสภาที่ผู้นั้นเป็นสมาชิกหรือเป็นการจับในขณะกระทำความผิด ข้อยกเว้นตามกฎหมายระหว่างประเทศแผนกคดีเมือง ยกเว้นการใช้บังคับกฎหมายไทยแก่บุคคลดังนี้ คือ ประมุขของรัฐต่างประเทศ ทูตานุทูตและบริวาร เจ้าหน้าที่องค์การระหว่างประเทศ การบังคับใช้กฎหมายในส่วนที่เกี่ยวกับสถานที่ กฎหมายไทยจะใช้บังคับแก่เหตุการณ์หรือการกระทำที่เกิดขึ้นภายในราชอาณาจักรตามหลักดินแดน ราชอาณาจักรมีความหมายดังนี้ หนึ่ง พื้นดินในประเทศไทย รวมถึงแม่น้ำลำคลอง สอง ทะเลอันเป็นอ่าวไทยตามพระราชบัญญัติกำหนดเขตจังหวัดในอ่าวไทยตอนใน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสอง สาม ทะเลอันห่างจากฝั่งที่เป็นดินแดนของประเทศไทยไม่เกิน สิบสอง ไมล์ทะเล สี่ พื้นอากาศเหนือพื้นดิน พื้นน้ำ และทะเล ห้า เรือไทยและอากาศยานไทยไม่ว่าอยู่ ณ ที่แห่งใด กฎหมายใช้บังคับเฉพาะบางดินแดน มีกฎหมายบางฉบับใช้เฉพาะบางดินแดนดังนี้ กฎหมายที่เกี่ยวกับการบริหารราชการส่วนท้องถิ่น พระราชบัญญัติว่าด้วยกฎหมายอิสลามในเขตจังหวัดปัตตานี นราธิวาส ยะลา สตูล พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด กฎหมายบางฉบับยังไม่ประสงค์จะให้มีผลบังคับจริงๆในท้องที่ต่างๆ จนกว่าจะมีการดำเนินการตามเงื่อนไขที่กฎหมายกำหนดเสียก่อน เช่น ต้องตราพระราชกฤษฎีกาให้ใช้บังคับเสียก่อนในท้องที่ใดโดยเฉพาะอีกชั้นหนึ่ง พระราชบัญญัติว่าด้วยการขัดกันแห่งกฎหมาย พ.ศ. สองพัน สี่ร้อยแปดสิบเอ็ด กฎหมายอาญา กฎหมายอาญาสามารถลงโทษการกระทำอันเป็นความผิดสากล เช่น โจรสลัด ซึ่งปล้นเรือในทะเลหลวง หรือคนไทยไปถูกทำร้ายในต่างประเทศ แต่จะลงโทษผู้กระทำผิดได้ก็ต่อเมื่อได้ตัวผู้กระทำผิดนั้นเข้ามาอยู่ในอำนาจเหนือดินแดนของไทย กฎหมายการบังคับใช้กฎหมายในส่วนที่เกี่ยวกับเวลา กฎหมายจะใช้เมื่อใดต้องออกประกาศหนังสือราชกิจจานุเบกษา มีรูปแบบดังนี้ หนึ่ง มีผลบังคับย้อนหลัง สอง มีผลบังคับในวันที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษา สาม มีผลบังคับใช้ในวันถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษา สี่ มีผลบังคับใช้ในอนาคต ห้า มีผลบังคับตามที่พระราชกฤษฎีกากำหนด กฎหมายบางฉบับอาจให้ใช้ในท้องที่ใดเมื่อใด เมื่อใดก็ได้ เมื่อได้ประกาศเป็นพระราชกฤษฎีกา หก มีผลบังคับบางมาตราแตกต่างกัน กฎหมายบางฉบับอาจกำหนดให้บางมาตราใช้เวลาต่างกันออกไปก็ได้ กฎหมายมีผลย้อนหลัง กฎหมายที่มีผลบังคับย้อนหลัง เช่น ประมวลกฎหมายแพ่ง กฎหมายปกครอง กฎหมายงบประมาณ กฎหมายอาญาที่ยกเลิกความผิดหรือยกโทษ ยกเว้นทุกๆกฎหมายที่จะมีผลบังคับย้อนหลังได้ต้องไม่เป็นการทำโทษผู้กระทำผิด กฎหมายมีผลบังคับในวันที่ลงประกาศในราชกิจจานุเบกษา เป็นกรณีที่มีความจำเป็นหรือเร่งด่วน จึงต้องให้มีผลบังคับใช้ในวันประกาศ เช่น รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ประกาศวันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ก็มีผลในวันประกาศคือวันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ กฎหมายมีผลบังคับใช้ในวันถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษา กฎหมายส่วนใหญ่จะมีผลบังคับใช้ในกรณีนี้ เช่น พระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ประกาศวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด มีผลบังคับใช้ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด การบังคับใช้กฎหมายในทางปฏิบัติ บุคคลที่เกี่ยวข้องกับการบังคับใช้กฎหมายในทางปฏิบัติ แบ่งเป็น สาม กลุ่มดังนี้ หนึ่ง เจ้าหน้าที่ของรัฐที่อยู่ในกระทรวงทบวงกรมต่างๆ สอง ผู้มีวิชาชีพทางกฎหมายโดยตรง เช่น ตุลาการ ผู้พิพากษา อัยการ ทนายความ นิติกร เป็นต้น สาม ประชาชน ต้องใช้สิทธิของตนตามที่กฎหมายบัญญัติ การปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมาย การใช้สิทธิเรียกร้องของตนเองในทางแพ่งทางอาญาหรือทางปกครอง การยกเลิกกฎหมาย กฎหมายเมื่อประกาศใช้บังคับแล้วก็ใช้ได้ตลอดไปจนกว่าจะถูกแก้ไขเปลี่ยนแปลงหรือยกเลิก ตราบใดที่ยังไม่มีการยกเลิกก็ถือว่ากฎหมายนั้นยังมีอยู่ ยังคงมีผลบังคับใช้ได้เสมอ แม้จะไม่ถูก แม้จะไม่เคยถูกนำมาใช้ ดังสุภาษิตกฎหมายที่ว่า กฎหมายนอนหลับบางคราว แต่ไม่เคยตาย การยกเลิกกฎหมายมีสองกรณีได้แก่ การยกเลิกกฎหมายโดยตรง และการยกเลิกกฎหมายโดยปริยาย การยกเลิกกฎหมายโดยตรงมีกรณีดังนี้ หนึ่ง กฎหมายกำหนดวันเลิกใช้ สอง กฎหมายใหม่ยกเลิกกฎหมายเก่า สาม การยกเลิกโดยรัฐสภา เป็นกรณีที่รัฐสภาไม่อนุมัติพระราชกำหนด สี่ การยกเลิกโดยศาลรัฐธรรมนูญ เป็นกรณีที่มีกฎหมายขัดหรือแย้งกับรัฐธรรมนูญ การยกเลิกโดยปริยายมีดังนี้ หนึ่ง กฎหมายใหม่และกฎหมายเก่าบัญญัติซ้ำกัน ต้องใช้กฎหมายใหม่ สอง กฎหมายใหม่ขัดแย้งกับกฎหมายเก่า ต้องใช้กฎหมายใหม่ สาม การยกเลิกกฎหมายแม่บท การยกเลิกพระราชบัญญัติหรือพระราชกำหนดพระราชกฤษฎีกา กฎระเบียบที่ออกตามพระราชบัญญัติหรือพระราชกำหนดนั้นก็ต้องถูกยกเลิกไปโดยปริยาย การยกเลิกรัฐธรรมนูญ การยกเลิกรัฐธรรมนูญ การเลิกใช้รัฐธรรมนูญไม่ทำให้พระราชบัญญัติซึ่งออกในสมัยใช้รัฐธรรมนูญฉบับนั้นถูกยกเลิกไป การยกเลิกรัฐธรรมนูญหมายถึงการกระทำใดๆที่ทำให้เนื้อหาในมาตราของรัฐธรรมนูญฉบับนั้นหรือรัฐธรรมนูญฉบับนั้นสิ้นผลไป การยกเลิกรัฐธรรมนูญมีสองวิธีการคือตามวิถีทางรัฐธรรมนูญและนอกวิถีทางรัฐธรรมนูญ การยกเลิกรัฐธรรมนูญตามวิถีทางรัฐธรรมนูญได้แก่การแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญทั้งฉบับ การแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญบางส่วนบางมาตรา หรือการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่แทนฉบับเดิม การยกเลิกรัฐธรรมนูญนอกวิถีทางรัฐธรรมนูญ ได้แก่การปฏิวัติหรือการรัฐประหารด้วยการยกเลิกรัฐธรรมนูญนั้นทั้งฉบับค่ะ การบังคับใช้กฎหมายจะสัมฤทธิ์ผลถ้าเจ้าหน้าที่ของรัฐผู้มีวิชาชีพกฎหมายและประชาชนมีจิตสาธารณะหมายถึงความรู้สึกนึกคิดและการกระทำที่มุ่งเน้นถึงประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตัว หรือการมีจิตใจที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เห็นอกเห็นใจผู้อื่น พร้อมที่จะช่วยเหลือสังคมและส่วนรวมโดยไม่หวังผลตอบแทนสวัสดีค่ะ